เวลา 11:10 น.ของวันที่ 1 สิงหาคม 2565 เป็นวันที่โซฟาหน้าโทรทัศน์ขาวคลุ้งไปด้วยเลือด ร่างชายคนหนึ่งในชุดเสื้อคอปกสีดำ กางเกงสแลกขายาว สวมรองเท้าผ้าใบ เอนตัวหลับตาคอตกอยู่ตรงนั้น นี่คือบ้านพักของเขาที่ตั้งอยู่ริมถนนเส้นทางป่าโมกสุพรรณบุรี หมู่ที่ 2 ของตำบลบ้านแค อำเภอผักไห่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พี่สาวของเขาบอกว่าเพิ่งเห็นเขาขับรถยนต์ส่วนตัวจากบ้านอีกหลังที่จังหวัดอ่างทองมาถึงที่นี่เมื่อช่วงเช้า และนัดจะไปกินติ่มซำด้วยกันทั้งครอบครัว หลังเจ้าหน้าที่ตรวจสอบทุกคนถึงกับช็อก ชายคนนี้ก็คือวีรยุทธรสโอชา อดีตพระเอกชื่อดัง วีรยุทธรสโอชา มีชื่อจริงว่าธีรยุทธรสโอชา ชื่อเล่นเบิ้ม เกิดเมื่อวันอังคารที่ 18 มิถุนายน 2506 แรม 12 ค่ำเดือน 7 ปีเถาะ ในครอบครัวค้าขายที่ตำบลบ้านอิฐ อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง เขาเคยเข้าเรียนที่โรงเรียนอ่างทองปฐมโรจน์วิทยาคม หรืออปว. เบิ้มวีรยุทธรสโอชา เป็นอดีตพระเอกชื่อดังวัย 59 ปี เป็นหนึ่งในพระเอกที่มีใบหน้าหล่อเหลาคมคาย คล้ายกับลิขิตเอกมงคล อำพลลำพูน และวรเชษฐ์นิ่มสุวรรณ เมื่อเริ่มเป็นหนุ่ม คุณพ่อเจือรสโอชาผู้เป็นพ่อ ได้ให้ลูกชายเริ่มต้นการทำงานของตัวเอง ด้วยการขายของจิปาถะ มีสมปองรสโอชา พี่สาวคนโตของเบิ้มช่วยกันอีกแรง การค้าขายมีรายได้เพียงเลี้ยงตนพอพ้นวันเท่านั้น ความคิดอยากผลักพลาให้ครอบครัวเป็นอยู่ดีขึ้น จึงมีอยู่ในใจของเบิ้มธีรยุทธตั้งแต่เริ่มเป็นหนุ่ม แล้วสิ่งที่เหนือความคาดหมายก็บังเกิดขึ้น กลางปี 2525 บริษัท CSP Production จำกัด ได้เปิดรับสมัครนักเรียนการแสดงขึ้น เพื่อคัดเป็นนักแสดงเข้าในสังกัด คุณพ่อค่อนข้างเข้มงวด เพราะเขาคือหนึ่งในแรงงานสำคัญของครอบครัว เบิ้มธีรยุทธรสโอชา มองเห็นโอกาส แต่ก็ยังลังเลไม่กล้าไปสมัคร กระทั่งเขารู้ว่าเจ้าของบริษัทนี้คือสรพงษ์ชาตรี พระเอกคนโปรดของเขา วันที่เข้าไปขออนุญาตคุณพ่อ คือวันที่พลิกชีวิตของเขาไปตลอดกาล เพื่อนนักเรียนการแสดงรุ่นเดียวกันกับเขา คือบินกับเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์พร้อมพงษ์นพฤทธิ์และธงชัยแม็กอินไต เรียนการแสดงได้ไม่นาน เขาก็ค้นพบความสามารถด้านสำคัญของตัวเอง เขาบอกกับหัวใจตัวเองว่า นี่แหละคือสิ่งที่ฉันอยากเป็น เบิ้มธีรยุทธเป็นคนพูดน้อย ดูเป็นผู้ใหญ่เกินตัว โอบอ้อมอารี เป็นที่รักของทุกคน ระหว่างเรียนการแสดงเขาจึงมีงานเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ทั้งเดินแบบและถ่ายโฆษณา เพราะเชื่อในทางที่เลือก จึงทุ่มเทฝึกฝนอย่างหนัก เขาจึงมีพัฒนาการด้านการแสดงและการเรียนอย่างก้าวกระโดด ปลายปี 2525 เขาได้เล่นละครเรื่องแรกในชีวิต ปูนปิดทอง เป็นบทประพันธ์ของกฤษณาอโศกสิน ต่อมานวนิยายเรื่องนี้ได้รางวัลซีไรต์ประจำปี 2528 นิรุตศิริจันยาและเดือนเต็มสาลิตุลนำแสดงออกอากาศทางช่อง 9 อสมทในขณะนั้น ปี 2527 อายุ 21 ปี เล่นหนังเรื่องวันนั้นคงมาถึงเป็นเรื่องแรกในชีวิตหนังสะท้อนศักดิ์ศรีลูกผู้หญิงสร้างจากนิยายเรื่องเรือสักแต่ว่าเป็นนารีของสีฟ้าลดาวันชนะคราประยุนกำกับการแสดงเกรียงไกรอุณหนันท์และจรุณีสุขสวัสดิ์นำแสดงเบิ้มธีรยุทธเป็นนักแสดงสมทบเล็กๆยังไม่มีใครรู้จักเท่าใดนักเขากลับไปฝึกฝนการแสดงอย่างหนักระหว่างนี้ก็มีหนังให้เล่นอีก 3-4 เรื่องแต่ก็ยังไม่โดดเด่นอะไร กระทั่งปี 2528 หนังเรื่องไกลปืนเที่ยงเขาก็แจ้งเกิดเต็มตัวในบทพระเอกเล่นเป็นหมวดดนัยประกบกับพระเอกรุ่นพี่สรพงษ์ชาตรีที่รับบทจ่าแล่มประโยคคลาสสิกของหนังเรื่องนี้ที่หลายคนยังจำได้ก็คือ ผมจะไม่จับจ่าขังผมจะขังปืนจ่าเพราะปืนจ่าฆ่าคนมามาก โลกเรามีคนอยู่สองประเภทคือประเภทที่เชื่อว่าตัวเองทำไม่ได้กับประเภทที่เชื่ออย่างหนักแน่นว่าตัวเองทำได้ ใช่หรือไม่ชะตาชีวิตคนเรานั้นถูกกำหนดด้วยการเลือกตัดสินใจเมื่อตัดสินใจเลือกทางที่เชื่อว่าใช่แล้วจึงไม่มีเหตุผลที่จะไม่ลงมือทำและเชื่ออย่างสุดขีดว่าตัวเองทำได้ทำได้แน่นอน อุปสรรคที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ความไม่พร้อมแต่อยู่ตรงที่ใจไม่สู้เบิ้มธีรยุทธรสโอชาเล่นหนังเรื่องไกลปืนเที่ยงในปี 2528 เขาได้เปลี่ยนไปใช้ชื่อในการแสดงว่าวีรยุทธรสโอชาเขาสู้ชีวิตบนเส้นทางสายบันเทิงจนเป็นที่ยอมรับแม้จะได้รับบทพระรองมากกว่าบทพระเอกแต่ด้วยหน้าตาคมคายหล่อเหลาทั้งเป็นคนมีความรับผิดชอบและมีวินัยสูงเขาจึงมีงานเข้ามาอย่างต่อเนื่องทั้งหนังและละครโทรทัศน์เขาเล่นหนังตั้งแต่ปี 2527 ถึง 2537 เรื่องดาวพระศุกร์เป็นหนังเรื่องสุดท้ายของเขาตัวอย่างผลงานหนังเช่นวันนั้นคงมาถึงร้อยเสน่หากามเทพพิศวาสกองพันทหารใหม่ทรายสะท้อนแสงไกลปืนเที่ยงมือปืนผีสิงและไอ้ด่างเกยชัยเป็นต้นในส่วนของงานละครโทรทัศน์นั้นเริ่มต้นตั้งแต่ปี 2529 ถึง 2545 ทองพูนโคกโพราษฎรเต็มขั้นเป็นละครเรื่องแรกและบอดี้การ์ดสาวเป็นละครเรื่องสุดท้าย เบิ้มวีรยุทธรสโอชาสมรสกับแอลอัมพาภูสิทธิ์หนึ่งในนางเอกสามใบเถาก่อนรักเดินมาถึงทางตันอย่าร้างกันในปี 2540 เขาสมรสอีกครั้งกับสาวนอกวงการเล็กธัญนันท์รสโอชามีบุตรธิดาร่วมกัน3คนปี 2545 เบิ้มวีรยุทธตัดสินใจลาออกจากวงการหันไปประกอบธุรกิจเครื่องปั้นดินเผาเจ้าใหญ่อันดับต้นๆของจังหวัดอ่างทองและเคยลงเล่นการเมืองท้องถิ่นเป็นสมาชิกสภาจังหวัดหรือสจ.ถึง4สมัย เขาเริ่มมีอาการป่วยมาตั้งแต่ปี 2555 หลายโรครุมเร้า ทั้งเกาและโรคชรา บางครั้งอาการหนักถึงขนาดต้องนั่งรถเข็น ดูแลธุรกิจของครอบครัวไม่ได้เต็มกำลัง ครอบครัวให้การดูแลประคับประคองกันเรื่อยมา กระทั่งวันที่ 1 สิงหาคม 2565 เขาก็เลือกหยุดอายุตัวเองไว้ที่ 59 ปี ทิ้งผลงานและแรงบันดาลใจด้านการแสดงไว้เป็นร่องรอยให้หลายใครได้ศึกษาและเดินตาม เรากำลังจะบอกกับพวกเราผ่านผลงานอันดีเยี่ยมของเขาว่า กำลังใจและการฝึกฝนอย่างหนัก สามารถพาใครก็ตามก้าวพ้นกำแพงแห่งอุปสรรคที่สูงที่สุดในโลกได้อย่างสง่างาม ขอกราบคารวะตะไล